ขณะนี้เวลา 7:08 น.หลังจากที่พักอยู่ในที่พัก ทางคณะสงฆ์ท่านจัดให้ นะ นี่อยู่ข้างบนนี้ก็เป็น พระธาตุช่อแฮนะเป็น วัดอยู่ข้างบน แต่มีภูเขาต้นไม้ล้อมรอบ จึงไม่ได้เห็นนะ สำหรับที่พักจำวัดเมื่อคืนก็เป็น ที่ตรงนี้เนี่ย อาคารหลังคาสีเขียวนี่ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ของพระภิกษุซึ่ง ช่วงนี้ยังไม่มีกิจกรรมปฏิบัติธรรมแต่อย่างใด พระสงฆ์จึง ได้ให้เข้าไปอยู่พักอาศัยอยู่ตรงนั้นนะชั่วคราวชั่วข้ามคืน แล้วก็จะได้ พักจำวัดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ หลังจากนี้ ก็จะได้จาริกธุดงค์ต่อไป ยังจังหวัดเชียงรายนะ ซึ่งเป็นเป้าหมายต่อไป หลังจากเมื่อวานนี้ได้เดินทางมาถึงพระธาตุช่อแฮอันเป็นที่ สิ้นสุดของจุดหมายปลายทาง จุดแรกนะ ต่อไป ก็จะเป็นจังหวัดเชียงราย ก็จะมีวัดพระแก้ว นะ เป็นหลัก วัดร่องขุน ถ้ามี โอกาสมีพละกำลังไปถึงก็จะไป หลายๆที่นะภายในจังหวัดเชียงรายนะแต่เป้าหมายก็คือวัด พระแก้วแล้วก็วัดร่องขุน คราวนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะ ที่จะได้จาริกธุดงค์ ออกเดินต่อไปนี่ก็คือ บริเวณ พุทธสถาน ใน พระธาตุช่อแฮนะ มีอาคารมีกุฏิมี ตึกหลังต่างๆนะที่อยู่ภายในวัดภายในเขต ของวัดพระธาตุช่อแฮ 15:03 ที่วัด กาซอง ตำบลเมืองหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ขณะนี้ก็ เริ่ม จะได้ เวลาจาริก ธุดงค์ต่อไปแล้ว ซึ่งจะมี กำหนด ที่จุดหมายปลายทางก็คือ เชียงรายนะ จังหวัดเชียงราย อยู่ที่วัดพระแก้ววัดร่องขุน หลังจากที่พัก ช่วงกลางวันอยู่ที่วัดกาซอง ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่นะ ก็ได้ ถึงเวลาที่จะจาริกธุดงค์ออกไป ก็มา ขอเจ้าอาวาสพัก แต่ตอนนี้เจ้าอาวาสท่านก็ได้ไป นำพา พระภิกษุสามเณร ไปสอบนักธรรมเอกนักธรรมโทนะ นักธรรมโทนักธรรมเอก ท่านก็ ให้ นั่งรอนั่งพักอยู่ในวัดถึงเวลาค่อยออกไปนะ ขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว อีกหน่อยก็จะได้ เก็บของเก็บผ้าที่ตากไว้ พอดีน่าจะแห้งแล้วก็เก็บไว้ จะได้ นำ มาใส่ บรรจุใส่ กระเป๋าใส่ย่าม แล้วก็เดินออกไปจาริกธุดงค์ต่อไป 19:17 น.ได้จาริก ธุดงค์มาถึงวัดบุญเจริญตำบลแม่หลายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ตั้งแต่ 19 นาฬิกาตรงนะ ได้สนทนากับ พระครูท่านหลวงพ่อพระครูนะอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หา ที่อยู่ที่จำวัด ภายในวัดตรงนี้จะเป็นที่พักของพระภิกษุสงฆ์คือเป็นกุฏิแบบสองชั้นนะ แต่ก่อนนี้มีพระเยอะ เดี๋ยวนี้มีพระจำนวน2รูป หลวงพ่อเจ้าวาดกับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่ง นะ ก็จะมีกันอยู่เพียง2รูปนะ สำหรับวันนี้ ก็อยู่แค่หลวงพ่อรูปเดียว พระอีกรูปหนึ่งท่านก็ไปทำกิจธุระนะ ภายในวัดนี้ก็มีที่ รับรองหรือที่รองรับแก่คณะศรัทธาญาติโยมที่ สัญจรไปมาที่มาค้าขายนะ ก็จะมีที่พักให้ เป็นสัดส่วนของ โยมต่างหากของฆราวาสต่างหากนะ ไม่ได้อยู่ปนกับพระอยู่คนละฝั่ง นะ จะเป็นตรงนี้ นะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนมากก็จะ อยู่คนละสัดละส่วนเนาะ ส่วนพระภิกษุสงฆ์อยู่ฝั่งนี้ คืนนี้ก็จะนอนตรงนี้แหละจำวัดตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละ เนี่ย ตรงนี้ตรงที่เปิดไฟไว้เนี่ย งั้นคืนนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ทำกิจธุระ ส่งน้ำชำระร่างกายแล้วก็ สวดมนต์ทำวัดแล้วจำวัด เป็นลำดับสืบต่อไป